สวัสดีค่ะพี่แอล
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ พี่แอลเนี่ยดูแลสามีที่มีปัญหาในเรื่องของโรคไตแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอีกหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวอยากจะให้พี่แอลนะคะเล่ารายละเอียดทั้งหมดวันนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้
สามีแอลป่วยเป็น อ่าเส้นเลือดในสมองตีบ เป็นความดันไขมันเบาหวานโรคชุดเลยค่ะ
โอ้
อ่าสามีแอลหลังจากที่ทานยาเยอะมากค่ะ เป็นแบบเยอะโรคชุดคือยาเยอะค่ะ
พอทานยาเยอะแบบนี้ตลอดระยะเวลาทราบข่าวมาว่าเพิ่งไปตรวจเจอ
เจอไตค่ะ
เจอโรคไตอีกหนึ่งโรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่แอลเล่าต่อเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
อาการการเป็นโรคไตเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง
คือ อ่าค่าไตต่ำลงเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ
แฟนแอลนะคะอ่าขาจะบวม ตรงเนี้ย ตรงมือก็กดแล้วก็บุ๋มลง
มีรอยบุ๋มเวลากดค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้วพี่แอลมารู้จักดีไตได้ยังไงคะ
ค่ะ มีเพื่อนแนะนำว่า
มีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักกับดีไตว่าสามารถดูแลโรคไตได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าและหลังจากที่ทานดีไตไปแล้วอาการของสามีพี่แอลเป็นยังไงคะ
อ่า หลังจากทานตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้อ่าเบาหวานจากที่
ค่ะ
สองร้อย กว่า
ค่ะ
เหลือ เก้าสิบเจ็ด เท่ากับคนปกติค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่า ความดัน
ไขอ่า
ความดันก็คือทุกครั้งเวลาไปเจอคุณหมอ จะต้องทานยาก่อนที่จะวัดความดันทุกครั้ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็แอลก็ทดลองหนึ่งเมื่ออ่าเมื่อเดือนเดือนที่แล้วคือไม่ไม่ไม่ทานยาที่คุณหมอให้ตอนที่จะวัดความดันอะ
ค่ะ
ลองเลยปรากฏว่าคือความดันเท่ากับปกติอะผ่านเลยไม่ต้องสองสามครั้ง
ค่ะ ก็คือโดยปกติในการที่เราจะเข้าไปวัดความดันเนี่ยพอไปถึงปั๊บคุณหมอก็จะให้เรานั่งพัก
ใช่
พอนั่งพักเสร็จก็จะให้ต้องให้ทานยาลดความดันเพื่อที่จะเข้าไปตรวจความดันเพื่อจะดูว่ามันปกติไหมแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาพี่แอลไม่ใช้วิธีนั้นก็คือไปถึงปั๊บ
ใช่ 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 ตรวจเลย
เข้าไปตรวจเลย
ผ่านเลย
ผ่านเลยนะคะ
แล้วก็ยาเบาหวานก็คุณหมอลดเหลือหนึ่งเม็ดค่ะ
โอ
ถ้าว่ารอบนี้ไปอีก
้
คุณหมอนัดเดือนพฤศจิกาวันที่สิบสองนี้ ถ้าเบาหวานลดอีกก็คือคุณหมอบอกว่าไม่ต้องจ่ายยาเบาหวานแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ทานดีไตอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ดีแต่อย่างเดียวค่ะ
วิธีทานทานแบบไหนคะทำไมเห็นผลดีจังเลย
ทานเช้าหนึ่งเม็ดหลังอาหาร แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งเม็ดค่ะ
อ่าวิธีทานที่พี่แอลให้แฟนทานนะคะคือเช้าหนึ่งเม็ดหลังอาหารและก็ก่อนนอน
หนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ดนะคะก็คือสรุปแค่ทานแค่วันละสองเม็ดแค่นั้นเอง
ค่ะ วันละวันละสองเม็ดค่ะ
จากไตระยะที่สี่ตอนนี้
สี่ ระยะ ก็มันยังอยู่ในระยะฟื้นฟู
ดีขึ้นตามลำดับ
จากจากยี่จากค่าไตยี่สิบห้าขึ้นมาเป็นยี่สิบเก้าค่ะ
โอ
พี่ก็ควบควบคู่ไปกับการดูแลอาหารค่ะ
้
ตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะคะ คือเราปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำแล้วก็ทานควบคู่กับตัวนี้สำหรับตัวแอลที่ดูแลแฟน ก็คือตอนนี้คือได้ดีขึ้นอ่ะ คือได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวดีไตทำให้ดีขึ้น เพราะว่าอ่ามันไม่มียาสำหรับโรคไต มันต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ช่วยตัวนี้ไปฟื้นฟู มันดีจริงๆอ่ะสำหรับถ้าไม่งั้นคือต้องฟอกไตอ่ะ มันน่ากลัวมากนะคะ พอมาถึงจุดนี้แล้วแบบมันตื้นตันจริงๆ มันมันสุดๆอ่ะ ถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วครอบครัวใครเจอแบบถึงขั้นตรงเนี้ยจะรู้สึกเหมือนกับแอลแต่ว่าโชคดีที่เราได้ทานตัวนี้ไม่ใช่
พี่แอลอยากจะฝากบอกอะไรกับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้มีปัญหาโรคไตหรือยังไม่เป็นบ้างคะ
อ่าคือแฟนแล้วทานแล้วมันมันดีขึ้นอ่ะ คือมันไม่มียารักษาค่าไตอ่ะ เราต้องดูแลแล้วช่วยฟื้นฟูได้จากระยะที่สี่คือดูจากยี่สิบห้าขึ้นมาเป็นยี่สิบเก้าได้อะค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรอให้จนต้องถึงระยะสุดท้ายนะคะต้องกินเพื่อบำรุงฟื้นฟูและก็ป้องกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปหาหมอฟอกไต
พี่ให้สิบคะแนนเต็มค่ะ เพราะว่าพี่ดูแลแฟนกับพี่มันมันเหมือนน้ำตาจะไหลอะคือมันช่วยช่วยครอบครัวเราได้จริงๆ ไม่ต้องฟอกไตอะมาค่ะ
พี่แอลให้สิบคะแนนเต็มเลยค่ะ ขอบคุณพี่แอลค่ะ
ค่ะ